สวัสดีครับ วันนี้ปังจะพามาที่บ้านคุ้มตะวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาผักมาให้เจ้าเฮงเฮงกับเจ้ามารวย มาถึงบ้านคุ้มตะวันแล้วนะครับ นี่ก็บริเวณภายในบ้าน มาครั้งก่อนปังไม่ได้ถ่ายรอบๆบ้านให้ดูนะครับ วันนี้ปังก็ได้ถ่าย ให้พี่ๆได้มาติดตามชม ที่ที่เจ้าเฮงเฮงกับเจ้ามารวยอยู่นะครับ อันนี้กรงนกนะครับ ได้ยินเสียงนกร้องไหม ข้างหลังนี้ก็จะเป็นอ่าบ่อนะครับ ขุดบ่อไว้ ให้เจ้าเฮงเฮงกับอ่าเจ้ามารวยแล้วก็อ่าลูกเป็ดนะครับ มีเป็ดอีกเยอะแยะเลย ได้ลงเล่นน้ำกัน ไปครับ เห็นไกลๆไหมครับ นั่นลูกแกะนะครับกำลังอ่าเดินกินหญ้ากันนะครับ นั่นไง เจ้าเฮงเฮงกับเจ้ามารวย สงสัยจะชอบนะครับ ออกมาอยู่ที่นี่ น้องล่าเริงมากๆครับ ได้เดินเล่น เห็นไหมครับ นู่นน่ะ อยู่ไกลๆนั่นน่ะ ปังก็ถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ ไปครับ ไปดูกับปัง นู่นลูกแกะอยู่ไกลๆนู่นนะครับ มองเห็นไหม นี
สมัยก่อนมัน่มีการ์ดโดดมาไง
เจ้าเฮงเฮง เอาอ่างน้ำที่อยู่ที่บ้านซอยอารีออกมาให้เขาด้วยนะครับ เพราะเขาชอบมาก ส่วนอยู่ข้างล่างนั้นเจ้ามารวยนะครับ
ก็แต่ก่อนนี่ มันมีการ์ดมาสี่คนไง
เขาอยู่เป็นคู่กันเลยนะครับเขาเป็นแฟนกันขาดกันไม่ได้
ก่อนนั้นที่มาที่ว่ามีปืนกลปืนกลมาเลยนะมีปืนกลมาเลยนะ
เจ้าเฮงเฮงนี่ชอบน้ำมากเลยนะครับ
เออที่มาอารักขานายตอน
แล้วเขาก็ติดอ่างอันนี้มากเลย นะครับ ผักกาด
นี้เด็กก็กลัวดิ
ที่เอามาจากอ่า บ้านหัวหมากนะครับ ที่ปังไปเก็บ ก่อนจะออกมาก็แวะไปเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ ผักกาดเยอะมาก ดูครับ น่าทานมากๆเลย เอ้เจ้าเฮงเฮงเห็นปังดูดิ มองใหญ่เลยนะครับ ถ้าก็ ถ้าคนไหนไม่เคยเอาอ่าอาหารให้เขานะครับ เขาจะไล่จิก <laughs> นะนะนะเดินไปหาน้าขาวนะครับ เจ้าเฮงเฮงนะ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  เอ้ย อันนี้ดูนะครับ ที่ปังเคยพามาครั้งก่อน อันนี้ลูกแกะหรือแพะนะ ปังก็จำไม่ได้นะครับ ดูสิน้องตื่นเต้นใหญ่เลยนะครับ น่ารักมากๆ เขาจะอยู่ในกรงนะครับ จะป่าจะปล่อยเปลี่ยนกันกับอ่า อีกฝูงหนึ่งนะครับ เห็นไก่แจ้ไหม ไก่แจ้อยู่ไกลๆนู้นนะครับ ไก่แจ้ก็มีนะ ดูนะครับบริเวณในบ้าน วันนี้ปังอ่ะถ่ายให้ดูเยอะๆเลยนะครับ ว่าเจ้าเฮงๆกับเจ้ามารวยชอบมาก อันนี้ไก่พันไข่นะครับ เลี้ยงอยู่ประมาณสามสิบตัว แต่มันก็อ่ามีสิ้นอายุไข่ไปด้วยนะครับ นี่นะครับไข่เยอะมากๆเลยนะครับใหม่ๆอ่ะจะอยู่อ่าใกล้ๆกับลูกแกะ
นี่น้ำข้าว
อันนี้ลูกแพะนะครับ
เออนั่นแหละพี่ติดเขาเป็นคนเอามานะ
นี่เดินมาทักทายด้วย
เก้าอี้นั่ง
สวัสดีค่ะ อ้าวหันตูดให้ซะแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ เดินมาหาแป๊บเดียวก็ไปแล้ว ในบริเวณบ้านนี่คือเดินได้ทั่วหมดเลยนะครับ ที่ฝั่งนี้จะเป็นที่ของพวกเด็กๆนะครับ ที่บ้านคุ้มตะวันจะอากาศดีร่มรื่น แล้วมันจะกว้างนะครับ กว้างมากๆเด็กๆชอบมากๆเลยนะครับดูสิ
นี่งูเหลือมก็เข้าไม่ได้เข้ามาก็ ร้องอยู่แล้ว
ก็มีบ่อน้ำ อันนี้บ่อน้ำไม่ใช่บ่อเดียวที่อยู่ที่ปลูกบัวนะครับ คนละบ่อกัน บ่อนั้นมันลึกนะครับ เด็กๆลงไม่ได้นะครับ ดูสิเขากินหญ้าถ่ายให้ใกล้ๆ ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆอ่ะ ปังถ่ายให้ดู นี่แหละครับบ้านที่คุ้มตะวันปะครับฟังเสียงน้องๆ ดูธรรมชาติ เหมือนกับธรรมชาติเลยนะครับ อยู่ที่นี่เหมือนกับอ่าโซนหนึ่งจะเป็นต้นไม้ร่มรื่นให้เด็กๆอยู่ เหมือนกับเราอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับ ตรงเนี้ยไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งปังจะออกมาครั้งหนึ่งนะครับ มากับน้าขาว เอาอาหารมาให้เด็กๆ อยู่ที่นี่ก็จะมีอ่าลุงสมศักดิ์กับลุงทวนอยู่นะครับ เฝ้าให้ ดูนะครับ ดูสิ ดูน้องกินผักกาดสิครับ น้องชอบมาก เห็นเจ้าเฮงๆกับเจ้ามารวยกิน น้องยืนมองนะครับ ปังก็เลยเอาลองเอามาให้กินดู ตกลงน้องชอบกินครับ ต่อไปก็คงจะให้อ่าน้ารวยกับน้าสวยปลูกเยอะๆแล้วนะครับผักกาดนะ จะได้เอามาให้เด็กๆ กินน่าอร่อยมากเลยครับ ดูสิ ดูแล้วก็เพลินไปนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะออกมาหาเขาครั้งหนึ่งนะครับ คิดถึงมาก ถ้าปังไหมอ่ะ ติดงานไม่ติดอะไรอ่ะ ปังจะออกมาทุกครั้งเลยนะครับ ชมความน่ารักไปนะครับ เด็กๆน่ารักมากๆเลย ปังก็กราบขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ติดตามจนจบนะครับกราบขอบพระคุณมากๆไปไปพร้อมกับอ่าเจ้าเฮงไอ้พวกแกะนะครับ